สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะคุณพ่อฝันแม่นสวัสดีค่ะ หรือว่าพ่อขานฝันแม่นเนาะค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายดิเดี๋ยวนี้มาหน้าพอเลี้ยงมาเห็นพอดีมาเฮ็ดหยังก่อนค่ะเนี่ย
มาโอ้ยมาเฮ็ดบ้านนี่ตะเลี้ยงนี่ล่ะ
ไปใกล้ๆก่อน
โอ้
เออ
ยังว่าคอยอยู่
เออ
มาเฮ็ดบ้านให้ตาเรื่อง
เฮ็ดบ้านให้ตะเลี้ยงตัว
ตาเรื่องขึ้นเฮ็ดบ้านใหม่บ่ค่ะ
เฮ็ดบ้านใหม่ตัวเพิ่นที่ไอ้เนี่ยเพิ่นนอนแต่น้ำคอกไก่อยู่นี่
<laughs>
<laughs> โอ้
เออ
ก็เลยสิได้บ้านใหม่แม่นบ่พ่อ
อาจารย์มึงเลี้ยงเพิ่นอด มีเงินมีทองแน่เพิ่นก็ได้เฮ็ดบ้านตัว
สิ
สร้าง
จ้า
ยกมือใดผู้ล่ะเนาะ
บ้านตัว เออนอนน้ำไก่มาโดนแล้วเด้
สิยกมือใดผู้ก็ลืมได้ยินแล้วว่าข่าวๆมัน
วันที่3
อ๋อวันที่ 3จะได้
วันที่ 3
ก็จะแม่นมื้อฮื้อ
ออกมานำตัวนี้
จ้า
เออมื้อฮื้อมื้อฮื้อ
มือฮื้อ
ท่วมวันพระบ่ล่ะเหรอ
ส้มบ่
บ่ท่วม
มันขึ้นจะคำฮะ
เอามัน จะค่ำแล้วเหรอเอามันสิ14ค่ำ
โอ้
14 ค่ำแน่มันสิเพ่งเด้มันเดียนขึ้นเด้
14 ค่ำ มือดีเนาะมือสันวันดีคือวันที่3เนาะค่ะ
เออวันที่ 3
สิบ่ได้ยกแต่เช้าพุ่นบ่ว่า
เออเช้าตืบอยู่
6 โมงเนาะแต่เก่าเนาะแต่ว่าก็แล้วแต่
เออ ที่พุธเช้าเออ
เลิกเนาะ
ก็สิยกมือ
ฝันบ่ค่ะ
บ่ได้ฝัน
ตั้งแต่ปล่อยเลขมานี่
บ่ไอ้ฮอดบ่ฝันจักเที่ยจังว่าเออ
บ่ ฝันประกอบคือจังตอนที่ว่าฝันเห็นงูตาย2ตัวบ่
บ่
เลขเขายังเหมือนเดิมบ่ค่ะ
ก็ จังซั่นล่ะจะว่าโอ้ย
ฟันเลข3ตัวในหน้าหางเดียวนี่
เอ้ยอยากรวยเลยเถอะเว้ย
โอ้ยรวยให้ได้
<laughs> เออ
อันเฮ็ดเฮียนคือแต่เรื่องแหน่เฮียนบ่ได้แล้วอยู่ค่าโจไว้หั่น
เออ มันสิบ่เข้าของตะเลียงนี่บ่ซั่นนี่เด่นจังว่า
จังว่าหนูก็ฝันเกี่ยวคือกันนี่
เออ
ฝันแต่ว่าสิมีศูนย์อยู่บ่สิบ่เป็นหนึ่งบ่ซั่นเด้หนูว่า
อืม
หนึ่งบ่ เป็นไปได้เนาะ
มีอยู่บ่หนึ่งนี่
แม่นบ่
อือ
แต่ว่าศูนย์มาแห้งเนาะ
ศูนย์ก็มาอยู่แต่ว่าหัน คือสิ มันสิ
นี่ ตอนนั้นปู
เออนี่เนาะนี่เนาะ
ค่ะตอนนั้นปูให้ไว้มี05
เออ
06 03แต่ว่าวิ่งศูนย์รอง3ปูว่าศูนย์กับ3มันกำลังชิงกันอยู่แม่นบ่
ยิ่งอยู่แต่ว่าหัน เสียงแกมันเป็น63หลายกว่าที่เดี๋ยวนี้
นั่น
เออ
เนาะ
คิดในใจ
คิดในใจเนาะ
คิดในใจคิดในใจว่าคะนิ่งคะนิ่ง
เขาก็เขียนลงเลยแหล้ว
เออคะนิ่ง63นี่ล่ะ
โค้งสุดท้ายก็มีเพิ่ม63เนาะ
เพิ่ม63
เป็นหยังคือคะนิ่งน้ำมัน
มันจักมันเปลี่ยนจังไดเป็น คิดคะนิ่งอยู่
อำลำอำลำมันนี่ติ
เอออำลำอยู่นี่ล่ะคันสิมี3 2 6จังซี่บ่ใส่ว่าจังซี่ดิ
หนูก็คิดว่า3น่ะ3มาลางแท้ๆได้งวดนี้ มันสิเป็นศูนย์
ข้างล่างก็สิไปจังซี่ล่ะ คันสิเป็น93 83มันสิเปลี่ยนไปบ่ได้มันต้องแม่นจังซี่
ก็สิเป็น 630หรือ360ไปจั่งซี้บ่เนาะ
คัน อืม เอาเพิ่มเลข3ตัวจักตัวเนี่ย
มาเพิ่มตัวใดค่ะ
อ้าว
ตอนนั้นให้ 960 เนาะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เออ630เนี่ย
นั่นเอา 630
630
630เออ630
อันนี้คือเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
เออได้คำนวณหรอกบ่ได้ฝันดอกคันนี้ ก็เฮ็ดคำนวณเบิ่งดอกว่ามันคือมาจั่งซี้คือมาจั่งซี้อยู่
โอ้หลังจากนั้นก็มาคำนวณอีกคือเก่า
คำนวณเบิ่งซุมื้อแต่
จ้ะ
ค่ะ
ว่ามันสิ3สิกับ0เนี่ยมันสิมาแฮงบ่คือว่าเป็น้
โอ
ไปเลี้ยงๆเบิ่งแล้วมันคือมาจั่งซี้มันคือมาจั่งซี้
สามหยังสิ สามน่ะมาแน่ล่ะเนาะ
คิดว่า
หนูว่าคือกัน
ยังว่าจังเว้าตีนตัวบาดนี่ บางหันให้
เนาะ
06ก็เป็นหยัง
ค่ะ
ปูต้องถือ
เอ
วันหนึ่งปูให้
อ05 06 03เออ
05 06 03
บาดนี้ก็
เลขสองตัวเลขสามตัวให้มาเพิ่มหางหนึ่งก็คือ630มื้อนี้มื้อนั้นปูให้960ถูกบ่
เออเออ960
แล้วก็มาเพิ่ม63
พวง63เพิ่ม630
ค่ะ
นี่เด้30มันมีแล้ว
เออ
ก็สิมีแต่90นี่บ่ทันได้เพิ่มแต่ว่าให้วินเอาในนี่ก็ได้ดอกเนาะ
อยู่ในนี่ละ
90มาแฮงเด้องวดนี้ น่าสน
เอ้าก็ยังว่ามัน แต่มันมาศูนย์นี่ก็คิดว่ามันสิบ่ถิ่มศูนย์ดอก
งวด
จ้ะ
ว่าไปแล้วสิบ่ถิ่มศูนย์
นี้นะติ คือจังหนึ่งวงหนึ่งอะเนาะปูเนาะ
ศูนย์ติดอยู่ติ
เออบ่ถิ่มศูนย์
ศูนย์นี่ว่ามันจักเปอร์เซ็นต์ปูว่ามันเป็นร้อยบ่
0กับ3นี่ก็ศูนย์คิดว่าสิมา
แห้งก็สาม
แห้งก็ แห้งก็3อยู่แต่ว่าขันมา3มันก็สิเป็นล่างมันก็สิมาติด63บางทีนะ
อ๋อ63 93เนาะวันตัวเดียวกันเนาะ6กับ 9เนาะ
คิดว่า มันตัวเดียวกันคิดว่าไปแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
เออจังว่าบ่ทันได้ซื้อดีเดี๋ยวนี้
บ่ได้ซื้อบ่
บ่ทันซื้อหยังนี่
โอ้ยงวดว่าหนึ่งอะเนาะสับเว้ากันอยู่แต่ว่าหังบ่ได้ลงคลิปแต่เสียดายคัก17 17แต่ว่าก็ได้ต่องวดก็คือฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะก็
ค่ะ
เออ
ยังถูกค่ะ เสียดายคัก
ก็คิดว่า
แต่ว่าเลขวิ่งบ่ค่อยพลาดเนาะ
แม่น เลขวิ่งตัวเดียวด้วย
ค่ะ
เออคันเลขวิ่ง
ผู้ใดมักสายวิ่งสายเนี่ยก็เอา
ที่ว่าคนมันอยากเรียนเลข3ตัวหลายคนหวังรวย
แม่น
ค่ะ
เออมันกันซื้อแล้วมันได้ลงทุนน้อย
บัดนี้สามตัวแล้วบัดนี้ห้างที่เฮาให้สามตัวหางเดียวจังซี้ห้างที่ก็เป็น63หรือ60หรือ30นี่เพิ่นสิบ่ตัดเอาเพิ่นก็บ่ถูกเดะบัดนี้บางคน
บ่ตัดบ่ถูก
ค่ะ
อืม
เนาะ
อืมคันที่เรียนแบบ
คนเฮาน่ะมักหวังรวยคือปู่ว่า
มันหวังรวยหยังว่า
บ่ตัด โอ๊ยตัดรถท้อนี่แต่ว่าก็จับให้แล้วก็สิเหลือแต่ 90เท่านั้นเนาะ
บ่ตัวนี้ก็นี่ก็นี่ก็นี่เนาะ
ค่ะ
เออ คิดว่าตัวนี้ล่ะมันสิมาแห้งอยู่ศูนย์นี่ล่ะ
ศูนย์เนาะ
แต่ว่าคันสามคันมันมาก็สิเป็นล่างเป็นหยังไป
แม่นบ่หนูก็มักสามล่าง
ศูนย์คือสิติดบนคือเก่าคัน
ค่ะ
มันสิติด
จ้ะ
ค่ะ
คือเก่า
แต่ว่างวดนี้เป็นคือบ่ฝันประกอบตรงกันกับจังอั่น
บ่ฝนจักบ่ฝันจัก
ที่ว่างูตายสองตัวเนาะก็ 70แล้ว
อืม
แม่น
เนาะ 270บ่ปู่ตีตอนนั้นเนาะ
อืม
207
แม่น
แล้วก็มาให้เลข907แต่ตอนนั้นเราบ่ได้เอา
มัน
ออก907อีหลี
มันก็เลย
แต่คำนวณมา
คือบ่ฝันจักเที่ยเดี๋ยวนี้
ปีหนึ่งหลุดบ่ปูปีหนึ่งนี่หลุดจักเที่ย
มันกัน มันบ่หลุดหลายเที่ยดิอันนี้
บ่ลองประมาณปีหนึ่งหลุดพอ2-3ครั้งบ่
ห่วย มันก็สิต้อง เก็บเครื่องต่อเครื่องพุ่นนี่
จ้ะ
แม่นบ่
คันที่ว่าไป
บ่ว่าของอีก
อ๋อ
เพราะว่ามันลางเที่ยมันก็ อีกตัวนึงไปจังซี่ก็เลยผิดไป
จ้ะ
นะเรียงเล่าจังซี่
ทั้งเดี๋ยวนี้เลขมันออกบ่ตรงมื้อเนาะปูเนาะจังที่จริงวันนี้เลขจะออกเนาะ
นี่แหละเลขออกวันที่2แล้วเลขอันตราย
จ้ะ
แม่นบ่
วัน
อันตราย
เผลอๆไหม
อังคารอีกเนาะ
ออกตัวเก่าซ้ำจังหากจังที่นา
ก็บ่แน่เนาะ
จังว่าติดศูนย์ไว้
อ๋อ
บ่ 17กับ60ล่ะวะ
จ้ะ
นี่ละ
เนาะ
อย่ามันมาออก17ซะมันออก71แล้วมันสิออก 17นี่
หนูเองฝันว่าเอารถบักทุเรียนไปจอดอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นคือกันแต่เรื่องของฝันอีเซเว่นอีเลฟเว่นนี่สิออก17บ่ ก็เป็นไปได้เนาะ
อย่ามันง้อมาจังซี่แหละคันเลขออกวันที่2มันอยากดื้อจังว่า
เพราะว่ามันเป็น1วันแรงงานนี่หนูย้านมันติด1อยู่นี่
โอ้ยวันแรงงานเนาะ
ค่ะมื้อนี้เด้วันแรงงาน
วันแรงงาน
ปีนั้นมันออกหยังวันแรงงานเนาะ
วันที่1
เดี๋ยวลองเบิ่งในโทรศัพท์กันเด้อ
เบิ่งอัน
2 พฤษภาปีกายนี่เนาะ
เบิ่งสถิติของมันออกดู
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอเบิ่งปีกายมันออกหยังหาแม่ๆเอาไปจัดได้หาถือเฮ็ดจังไดเนาะ หวยออก2พฤษภาบ่
หนึ่ง2 พฤษภา
2 พฤษภากันล่ะ
65
66ตัว
ปีที่แล้ว
65 <laughs>
<laughs> ใจบุญหลงปี
ปีกายนี่ออก642จำได้เลยที่ตอนนั้นปูอุดรให้
อืม ล่าง 09
ล่าง 09นี่
เออบ่แน่เด้อพ่อ
นี่ล่ะ
09เนาะ
แคปไว้ก่อน
บ่มาบนก็มาล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
ท่านผู้ชมฟังนะคะห้างเทียนนี่เป็นไปได้เด้ เนาะปู
เบิ่งตัวเก่าอัน
คือจังหวัดไหนนี่บ่ออก195 ยังมาออกเป็น1159แม่นบ่ถึกตัวปีกายเด้แต่ของเดือนนี้แต่งวดนี้ให้642เลขล่าง09เด้อค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ ค่ะ ของปีที่แล้วเนาะ
ก็มาเข้าคือกันนั่นหนูบอกแล้วว่าเลขระวังเลข09นี่งามมากๆ
อย่าลืมอย่าเผลอว่าลิ้นติดศูนย์ล่ะ
แม่น
แล้วเมื่อติดศูนย์ก็สิมา คือมันปี64 นี่มันสิออก
ถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นหนึ่งทันทีเราดอกสิมักเป็นหนึ่งที่ตลอดเลยปู
ออกหลุดมาจากนั้นก็ติดหนึ่ง
ปูโชว์เลขให้เราฟังดูบัดนี้โชว์ให้ FC เราเบิ่งดูบัดนี้ปูถือไว้ ยกขึ้น จ้า นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวซูมใหญ่ๆเบิ่งก่อน90น่ะก็มีคือเก่า
นี่
ก็เฮ็ดเอาได้ไหม
ค่ะโค้งสุดท้ายนะคะของพ่อขานฝันแม่นหรือว่าคุณตาฝันแม่นเนาะค่ะให้ก็คือยังเหมือนเดิมเนาะค่ะก็จะมี05
มัน
06 03เนาะค่ะส่วนเลขวิ่งจะวิ่งเด่นไปที่0ล่องไปที่3เนาะค่ะเลข3ตัวเมื่อนี้ก็มาเพิ่มเดี๋ยวตอนนั้นปล่อยตอนก่อนก็คือ6 960เพิ่มเมื่อนี้ก็คือ630แล้วก็63ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อบอกว่าคะนิ่งน้ำเลข63หลายว่าซั่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น
งั้นวันนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ห่วยก็สิบ่ผู้ละ70
เอ้าอีก30เอาไปใส่
แต่30ก็มันก็คิดว่า เออบ่เครื่องตัวเครื่องวันต่อไป
ค่ะ
เออ
คือว่าเป็นร้อยคือเอา70หนึ่ง
เอา70
ไม่บอกเลข 70
แต่ว่าเลขวิ่งนี่คิดว่า100ซั่นนี่
อ๋อเลขวิ่งนี่
วิ่งนี่มา
เออเลขวิ่งมาสั่นเลขวิ่งนี่คือ100%เนาะวิ่งศูนย์คือเมื่อกี้นี่วิ่งหนึ่งเนาะ
วิ่งศูนย์ วิ่งหันวิ่งหนึ่ง
เอาบัดนี้ คือจะบ่มีอีกแล้ว
บ่
นี่คือโค้งสุดท้ายแล้ว
เออมื้ออื่น
เพราะว่ามื้ออื่นหวยออก
บ่หวยออก
มื้ออื่นรับทรัพย์เนาะค่ะ เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เนาะค่ะนี่
เออ
ค่ะ
หัวเฮาบ่แตกก็เลขแตกกันนะผู้ชม <laughs> เอาบัดนี้
เออ
เวลาก็ได้เราติดรบกวนคุณพ่อตัวว่าเป็นเวลา
ค่ะ
ทำงานของคุณพ่อด้วยเนาะค่ะ
เออ
เดี๋ยวเลขออกในก็สิมาตามคือเก่าเนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณคุณพ่อฝันแม่นหรือว่าปูหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้แนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ